ถ้าพูดถึงแท็บเล็ตในงบ 5,000 บาทครับผมหลายคนเนี่ยน่าจะนึกถึงแบรนด์ใหญ่ๆกันนะครับผมซึ่งวันนี้ผมมีแท็บเล็ต1รุ่นนะครับผมมานำเสนอทุกคนเช่นเดียวกันนะครับกับเจ้าตัว BMAX i12 Power ครับเป็นแท็บเล็ตในราคา 5,000 บาทนะครับแต่ว่าเป็นแบรนด์ที่หลายๆคนเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าแทบจะไม่รู้จักนะครับผมซึ่งวันนี้เรามาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันนะครับก่อนจะไปรับชมนะครับรบกวนเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับกดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้เรานิดนึงนะครับผมเมื่อกดแล้วรับชมพร้อมกันกับผม Dream ZZT Let's go อย่างแรกนะครับผมเรามาดูการดีไซน์นะครับจริงๆตัวนี้นะครับผมจะมาพร้อมกับสีเดียวเลยนะครับผมจะเป็นสีน่าจะ Space Gray มั้งเป็นสีเทานะครับผมแล้วก็วัสดุเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมเป็น Metal Body นะครับผมก็ถือว่าสวยงามนะครับผมแล้วก็มีสัญลักษณ์นะครับ BMAX ตรงนี้นะครับผมสัญลักษณ์เขาคล้ายๆกับแบบภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเรื่องดังที่รถสามารถแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้นะครับผมแล้วก็จะมีนะครับโมดูลกล้องตรงนี้นะครับ2ตัวนะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเสาสัญญาณนะครับผมส่วน ด้านบนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแท็บนะครับเป็นรูลำโพง2ตัวนะครับผมไม่เห็นว่าไม่แน่ใจในกล้องเห็นหรือเปล่าด้านบนนะครับก็จะมีปุ่ม power แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็ถัดขึ้นมาฝั่งนี้ก็จะเป็นรูลำโพงนะครับ2รูนะแล้วก็พอร์ต USB Type C แล้วก็รูนะครับผมตัวนี้เป็นช่องใส่ซิมการ์ดแล้วก็เพิ่ม micro SD card ได้ด้วยนะครับผมก็โดยรวมประมาณนี้นะครับส่วนหน้าตาหน้าจอของเขานะครับผมนี่แต่ประมาณนี้เลยนะครับผมก็คือตัวบริเวณกล้องหน้านะครับจะอยู่ตรงนี้นะแล้วก็จะมีขอบประมาณนึงนะครับขอบก็อาจจะไม่ได้บางมากนะครับผมน้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่500 กรัมพอดีเป๊ะๆนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยจะมีความบางอยู่ที่ 8 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับผมดีไซน์ถือว่าทำได้ดีนะครับผมถ้าเทียบกับ inter brand นะครับผมบอกเลยว่าถือว่าทำได้ดีเลยนะครับพูดถึงสเปคนะครับน้องเขาให้ขนาดหน้าจอมา 11.4 นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ย 2.4K กันเลยทีเดียวนะครับเพราะหน้าจอเป็น IPS LCD ค่า refresh rate 90 Hz ด้วยกันครับมาพร้อมกับ Android 15 นะแล้วก็ชิปเซ็ตเนี่ยเลือกใช้เป็น MediaTek Helio G99 นะครับรองรับเครือข่าย LTE หรือว่า 4G ปกติสามารถใส่ซิมการ์ดได้นะครับผมแล้วก็สามารถโทรเข้าโทรออกได้ด้วยโคตรเจ๋งนะครับแรมเนี่ยมีให้เลือก 2 ขนาดนะครับก็คือแรม6 GB แล้วก็แรม8 GB ส่วน ROM หรือว่า Storage นะครับมีตั้งแต่128 GB แล้วก็256 GB ครับสามารถเพิ่ม micro SD card ได้ถ้าไม่เพียงพอนะครับรองรับสูงสุดถึง1 TB ด้วยกันนะครับกล้องหลังให้มา 2 ตัวครับตัว main หลัก 16 ล้านพิกเซลบวกมาด้วยกับ 5 ล้านพิกเซลครับส่วนกล้องหน้าเนี่ย8ล้านพิกเซลลำโพงให้มา 4 ตัวครับแบตเตอรี่ให้ความจุมาเยอะนะครับ 8,000 มิลลิแอมนะครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 18 วัตต์นะครับผมพูดถึงตรงนี้นะครับหลายคนน่าจะอยากทราบราคากันนะครับราคาเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 ความจุเนาะความจุเริ่มต้นแรม6 storage 128 ราคาจะอยู่ที่ 5,649 บาทนะครับผมซึ่งราคานี้จะได้เครื่องแถมเคสด้วยนะครับผมนี่เคสนี่เห็นไหมในกล้องจะเป็นเคสแบบจริงจังเลยนะครับผมสามารถใช้งานได้แบบอย่างดีนะครับมีเคสแถมมาให้ด้วยนะครับแต่ว่าเคสเนี่ยจริงๆผมทำคลิป unbox ไว้แล้วนะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้นะแล้วก็อีกความจุหนึ่งครับจะเป็น RAM 8 GB ครับ storage 256 ราคาจะอยู่ประมาณ 1,849 บาทนั่นเองนะครับผมสามารถ extended RAM ได้ด้วยนะครับผมแต่ว่าคือจะมีอีกราคาหนึ่งนะครับผมถ้าเพิ่มงบประมาณนะครับประมาณอีกประมาณ 200 บาทนะครับก็จะได้ฟิล์มนะครับเขาก็จะติดมาให้จากโรงงานนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นสเปคแล้วก็ราคานะครับมาพูดถึงการใช้งานจริงๆนะครับจากที่ผมไปอยู่กับน้องมา อันนี้เราก็ต้องแจ้งกันตามตรงว่าผมเนี่ยอยู่กับ BMAX i12 Power ตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้นานมากนะครับแต่ก็ใช้งานมาพอสมควรนะครับก็จะอธิบายให้ทุกคนฟังได้ว่าน้องเป็นประมาณไหนนะครับอย่างที่ชอบที่สุดนะครับน่าจะเป็นเรื่องจอเลยนะครับผมเป็นจอที่ค่อนข้างเก่งนะครับอย่างแรกขนาด 11.4 นิ้วเนี่ยถึงแม้ว่ามันอาจจะดูแบบต่างจากตลาดเพราะในตลาดเนี่ยมันจะแบบ 11 นิ้วพอดีใช่ไหมจุด4ของเขาเนี่ยเขาคิดมาแล้วนะครับเผื่อขอบนั่นเองนะครับดังนั้นบริเวณที่หน้าจอแสดงผลเนี่ยมันก็แทบจะเป็น 11 นิ้วแบบปกติเลยนะครับผมเรื่องความคมตอนแรกผมก็เห็นว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ inter-brand แล้วก็มันจะซักคมกันสักแค่ไหนนะครับเพราะว่าผมยังไม่เห็นสเปคเลยนะครับปรากฏว่าใช้มาจริงๆจอโคตรคมนะครับถือว่าคมแบบคมใช้ได้เลยด้วยความที่ความละเอียด 2.4K นะครับทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยดูอะไรมันดูคมไปหมดมี contrast มีเนียนตาดูอะไรละเอียดยิบไปหมดนะครับเมื่อเทียบกับจอ Full HD บอกเลยว่าคนละเรื่องนะครับผมสีสันนะครับตอนแรกผมก็แบบรู้สึกว่าจอด้วยความที่น้องเขานะครับเป็น IPS LCD สีสันก็อาจจะแบบสู้พวก AMOLED ไม่ได้แต่อย่าลืมนะครับว่าจอ AMOLED ส่วนใหญ่เนี่ยจะราคา 20,000 up นะครับแต่น้องเนี่ยเป็น IPS LCD นะครับแต่เรื่องของสีเนี่ยชัดเจนนะครับรองรับ 10 billion colors นะครับ10 ล้านสีนะครับขอบเขตของสีนี้กว้างมากนะครับดังนั้นใครอยากจะได้แท็บเล็ตสักหนึ่งเครื่องที่สีจัดๆกว้างๆเลยนะครับอาจเอาไว้ทำงานต่างๆเนี่ยตัวนี้ช่วยได้นะครับและที่เจ๋งก็คืองบนี้ได้ค่า refresh rate 90 Hz นะครับบอกเลยว่าลื่นๆนะครับเวลาแบบเราไถอะไรเงี้ยมันจะเนียนตามากๆครับมัน smooth นะเวลาเราทำอะไรนะ 90 Hz กับ 60 Hz เนี่ยต่างกันอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ว้าวสุดๆนะครับหลังจากที่ไปอ่านสเปคมาตอนแรกเนี่ยผมก็แบบใช้งานปกติใช่ไหมผมก็จะแบบเปิดแสงประมาณนี้ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกว่ามันสว่างจังวะเรายังไม่ได้เปิด Max นะครับพอเปิด Max รู้สึกว่าโอ้สว่างขนาดนี้น่าจะอย่างต่ำ 1,000 nits นะครับผลปรากฏว่าไปอ่านสเปคมาเขาบอกว่า 360 nits แต่ผมใช้จริงนะครับจอแบบโคตรสว่างนะครับคือจอแบบสว่างมากเลย สามารถใช้งานแบบช่วงที่แบบแดดอ่อนๆได้เลยนะครับผมหรือว่าแบบแดดจ้าสักแป๊บนึงเนี่ยผมบอกเลยว่าสู้แดดบ้านเราไหวนะครับผมซึ่งแทบจะไม่เคยเห็นนะแท็บเล็ตที่แบบว่าราคานี้นะครับผมที่แบบจอสว่างขนาดนี้อันนี้ถือว่าแบบเซอร์ไพรส์มากเลยนะครับเท่าที่ผมไปใช้มานะครับถึงแม้ว่าจอเขาแบบจะสว่างขนาดนี้นะครับเขาก็ยังเป็นห่วงสายตาเราอยู่นะครับผมเขายังให้เรื่องของการกรองแสงสีฟ้านะครับผมตัวนี้เนี่ยจะช่วยได้ถึง 60% นะครับก็ถือว่าดีแล้วนะครับที่กรองได้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยไม่กรองนะครับตัวนี้เนี่ยยัง save ถนอมสายตาเราอยู่นะครับก็จะมี eye care อยู่นิดนึงนะครับผมจอก็จะมีประมาณนี้เกือบลืมอีกอย่างหนึ่งน้องเขามีโหมดนี้ด้วยครับเรียกว่า read mode นะครับผมและ read mode ตัวนี้นะครับผมถามว่าเปิดทำไมนี่ผมเปิดให้ดูนะครับ read mode นะครับวิธีใช้เราเลื่อนแถบลงมานะครับปัดไปทีนึงนี่ read mode นะครับจิ้มลงไปทีนึงจะเห็นได้ว่าสีสันหน้าจอนะครับจะเปลี่ยนไปเป็นสี ขาวดำนะครับซึ่ง Read Mode เนี่ยจะช่วยถนอมสายตาเวลาคนที่ชอบเล่นตอนกลางคืนแล้วปิดไฟแบบเนี้ยช่วยได้ดีมากเลยนะครับผมแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการอ่านหนังสือต่างๆนะครับอย่างที่บอกไปว่า e-book หรือว่านิยายต่างๆนะครับนี้ save ได้นะครับอย่างเจ๋งนะส่วน YouTube นะครับน้องสามารถรองรับสูงสุดได้ที่ 2K นะครับ60 fps กันเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าละเอียดจับใจนะด้วยความที่แบบความละเอียดความคมของหน้าจอเขามันเป็น 2.4K นะอันนี้แบบเจ๋งมากนะครับ Netflix นะครับรองรับในระดับ L1 หรือ Full HD ก็บอกเลยว่าจุกๆใน rate ราคานี้ต้องได้ L1 นะครับผมใครให้ต่ำกว่า L1 ผมบอกเลยว่าเขินนะมีเขินนะครับผม
ส่วนลำโพงนะครับตัวนี้จะให้มาเป็นลำโพงคู่นะครับผมจะให้ลำโพงมา 2 ตัวนะ
ความ surround ได้แน่นอนครับมีการแยกซ้ายขวาบนล่างแต่ว่าผมรู้สึกว่าเสียงเนี่ยจะดูแบบแห้งๆไปนิดนึงเบสจะไม่ได้มามากขนาดนั้นไม่มาเลยด้วยซ้ำผมรู้สึกว่าเสียงมันไปทางแบบแหลมออกย่านกลางๆนะครับดังนั้นใครคาดหวังว่าอยากจะได้เสียงเบสจากน้องเนี่ยบอกเลยว่าอาจจะผิดหวังนิดนึงนะครับผมแล้วก็ความดังของเสียงเนี่ยผมว่ามันสามารถดังได้มากกว่านี้นะครับผมว่าคิดว่าเจนหน้าน่าจะมีการอัปเกรดขึ้นนะครับอันนี้ส่วนตัวผมนะ
세상이 멈춘 것 같은 머리에 물결처럼 어지러지. 넌 어때? 웃지 말고 가만 보지 말고 인정해봐 real. 지금 boom boom trigger. 자꾸 심술난
王様がいいんだろ。何それ。知らねえの？影山飛雄、コート上の王様って言われてるすっげえセッターなんだって。あいつらが相手？王様ってなんだよ。
การใช้งานเรื่องของโซเชียลมีเดียเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็ไปลองใช้มาพวกแอปต่างๆนะครับ Facebook เนี่ยสามารถเล่นเฉพาะแนวตั้งเท่านั้นนะครับผมซึ่งก็เป็นปกติมากๆของแท็บเล็ตใน rate ราคานี้หรือแท็บเล็ตที่ราคาสูงกว่านี้นะครับกล้าพูดได้เลยว่าส่วนใหญ่ Facebook เนี่ยมันเล่นได้แค่แบบแนวตั้งนะครับแต่ Instagram หรือว่า IG นะครับเล่นได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนโคตรเจ๋งนะครับอันนี้เจ๋งมากนะครับ Tiktok เหมือนกันปกติ Tiktok มันต้องเล่นได้เฉพาะแนวตั้งใช่ไหมคุณผู้ชมแต่รุ่นนี้เล่นได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนบอกเลยว่าสะดวกมากๆสำหรับคนที่แบบรู้สึกขี้เกียจพลิกอะไรประมาณนี้นะครับส่วนในเรื่องของความลื่นไหลนะครับผมมีให้อยู่แล้วนะด้วยความที่ 90 เฮิร์ตซ์นะครับเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนะครับนี่เห็นไหม Instagram เล่นได้แนวนอนจริงๆนะดูดิโอ้โหยังลื่นนะครับบอกเลยว่าลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ดนะครับอันนี้ที่โหลดไม่ใช่อะไรนะครับเน็ตช้านะครับผมซึ่งจริงๆเนาะความเร็วนะครับหรือว่าความลื่นของเขาเนี่ยโอ้โหเราชัดเจนอยู่แล้วนะครับผมเร็วจัดนะครับเห็นไหม อย่างลื่นนะครับผมลื่นมากนะครับดังนั้นใครซื้อไปกลัวไม่ลื่นบอกเลยว่าหายห่วงนะครับผมส่วนการแบ่งหน้าจอนะครับน้องเขารองรับการแบ่งหน้าจอเป็น2จอนะวิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะครับปัดแอปขึ้นไปอย่างนี้มีคำว่าแยกอยู่นะครับจิ้มไป1ทีแล้วก็เลือกแอปที่จะให้มันคู่กันนะครับนี่ก็จะได้แบบนี้เลย Facebook เล่นแนวนอนได้เฉพาะตอนแบ่งหน้าจอนะนี่เราก็จะสามารถแบ่งได้แบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าโคตรจะเจ๋งนะครับอันนี้ก็จะแบ่งได้นะส่วนในเรื่องของ Multi Window หรือว่าหน้าต่างลอยนะครับน้องเขายังทำไม่ได้นะครับผมอันนี้ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับส่วนเรื่องของเกมนะครับผมก็ไปลองเล่นมานะ2เกมด้วยกันคร่าวๆนะเกมแรกนะครับ ROV นะครับผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมปรับกราฟิกเป็นระดับสูงนะครับ frame rate เป็น 60 เฟรมหรือว่า 60 fps นะครับเล่นได้ลื่นเลยสบายๆนะครับ frame rate จะเกาะอยู่ประมาณ 58ถึง60 frame rate นะครับเล่นลื่นมากถ้าจะเล่นจริงจังเอาไปไต่ rank กับเพื่อนเนี่ยบอกเลยว่าดีนะครับผมแล้วก็จอมันใหญ่ด้วยมันจะเห็นรู้สึกว่าวิวของมันนะครับมุมมองของมันจะดูกว้างขึ้นนะส่วนเกม PUBG Mobile นะครับผมไปลองเล่นมานะผมก็จะเปิดกราฟิกเป็นสมดุลนะครับผมแต่ถ้าจะเอาแบบดีเลยนะครับกราฟิกปรับเป็นดี frame rate เนี่ยปรับเป็น Ultra หรือว่า 15 เฟรมนะครับผมถามว่าเล่นเป็นยังไง ช่วงแรกๆ ตอนโหลดเข้าเกมก็อาจจะมีแบบนิดหน่อยนะครับกระตุกบ้างเล็กน้อยแต่พอเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมสัมผัสได้ถึงความลื่นแน่นอนนะครับแนะนำให้ปรับ frame rate นะครับเป็น 45 เฟรมแล้วก็กราฟิกเนี่ยปรับเป็นระดับดีก็เพียงพอแล้วนะครับแค่นั้นก็เล่นได้ชิลนะครับด้วยความที่จอมันใหญ่นะครับแท็บเล็ตเนี่ยมันจะได้เปรียบตรงที่เกมแนว FPS เนี่ยเราสามารถเล่น 4 นิ้วได้นะครับผม 4 นิ้วคือยังไงคืออย่างเงี้ย คือผมอธิบายมาไม่ถูกเหมือนกันเพราะผมไม่ค่อยถนัดเล่น 4 นิ้วนี่ประมาณนี้ 4 นิ้ว 6 นิ้วเล่นได้เหมือนกันนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งแจ๋วมากนะครับนอกจากนี้เขายังมีเทคโนโลยีนะเป็น Hyper Engine Version 2.0 ซึ่งเทคโนโลยีเนี่ยมีในมือถือสมาร์ทโฟนนะครับที่เน้นในเรื่องของการเล่นเกมนะครับผมซึ่งแท็บเล็ตตัวนี้ก็มีมาให้เหมือนกันนะครับแรมนะครับผมเดิมทีอย่างที่บอกไปเนาะว่ารุ่นแรม8 GB เนี่ยสามารถ extended หรือว่าเพิ่มแรมได้อีก 16 GB รวมเป็น 24 GB กันเลยทีเดียวแต่ว่าถ้าเล่นเกมอย่างเดียวผมไม่แนะนำนะครับถ้าจะเพิ่มแรมเนี่ยแนะนำให้เน้นแบบในเรื่องของการเปิดแอปหลายๆแอป Switch แอปต่างๆเนี่ยเพิ่มแรมเข้าไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าเล่นเกมอย่างเดียวไม่แนะนำให้เพิ่มครับ8 GB เพียงพอแล้วนั่นเองนะครับส่วนเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผมตัวนี้ให้ขนาดมาใหญ่มากนะครับผม 8,000 มิลลิแอมนะครับถามว่าได้เยอะแค่ไหนเนี่ยตอนแรกนะครับผมเขาก็เคลมมาว่าสามารถดูสตรีมมิ่งหรือว่าวิดีโอได้ต่อเนื่อง 7 ชั่วโมงเลยนะครับผมฟังเพลงแบบปิดหน้าจอได้ 90 ชั่วโมง แต่ผมไปลองเล่นเกมมาจริงๆนะครับเล่นเกมมา 2 ชั่วโมง แบตเตอรี่ลดไปประมาณ 27-28%นะครับผมซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับด้วยความที่จอเขาใหญ่ขนาดนี้ค่า refresh rate 90 Hz แล้วก็ชิปเซตนะครับ Helio G99 เนี่ยก็ถือว่าประหยัดพลังงานใช้ได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างประทับใจกับตัวนี้นะครับผมส่วนเรื่องกล้องเป็นยังไงบ้างเอาจริงๆนะผมว่ากล้องหน้าผมยังรู้สึกว่ามันสามารถไปต่อได้อีกอยู่นะครับส่วนกล้องหลังเนี่ยอย่างดีนะครับผมที่เขาให้ในเรื่องของความละเอียดแล้วก็มีโหมด HDR นะครับสำหรับกล้องนะส่วนวิดีโอก็ด้วยความที่น้องเขานะครับเป็นแท็บเล็ตแบบเอาไว้ใช้งานทั่วไปนะครับผมดังนั้นผมมองว่าอาจจะไม่ได้เน้นในเรื่องของกล้องมากสักขนาดนั้นนั่นเองนะครับโดยสรุปนะครับผมถามว่าเจ้าตัว BMAX นะครับ i12 Power ตัวนี้เหมาะกับใครบ้างนะครับ1เหมาะเลยกับคนที่ชอบอ่าน e-book นะครับอ่านนิยายต่างๆนะครับหรือชอบเล่นเกมเบาๆไม่ได้หนักมากนะครับแล้วก็ชอบหน้าจอแบบดีๆเลยนะครับผมคมๆนะครับสว่างๆเอาไว้ใช้งาน entertain ตัวเองสายบันเทิงเนี่ยบอกเลยว่าไม่ควรพลาดตอบโจทย์สุดๆไปเลยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบตเขาถือว่าอึดใช้ได้เลยนะถามว่าน้องเป็นยังไงบ้างครับสำหรับแบรนด์นี้ก็อย่างที่บอกไปว่าผมเนี่ยเคยทำคลิปนะครับกล่าวถึงแบรนด์เขาเนี่ยในช่วงปีที่แล้วมั้งในช่วงจัดอันดับนะครับในคลิปจัดอันดับที่อาจจะพูดถึง BMAX นะครับในเรื่องของแล็ปท็อปหรือว่าโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับผมซึ่งเขาเป็นแบรนด์ที่ดีนะผมรู้สึกว่าในอนาคตเนี่ยสามารถก้าวข้ามเป็น inter brand ได้เลย 1 คือเขามี Official Store ของเขานะครับซึ่งเขาเนี่ยจะทำตลาดเฉพาะออนไลน์เท่านั้นนะครับแนะนำคุณผู้ชมโปรดไว้วางใจนะครับรับประกันสินค้า 1 ปีเต็มนะครับผมและก็บริการหลังการขายนะครับผมถ้าตัวเครื่องเป็นอะไรภายใน 7 วันสามารถเคลมได้เลยนะครับซึ่ง BMAX เนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่ดีแล้วก็เท่นะครับผมคุณภาพเนี่ยก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับว่าไม่เป็นรอง inter brand เลยนะครับดังนั้นใครอยากจะได้แท็บเล็ตนะครับเท่ๆไม่เหมือนใครนะครับผมใช้งานได้และที่สำคัญใส่ซิมโทรเข้าโทรออกได้ในงบประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับผมแนะนำรุ่นนี้เลยนะครับ
ตอนนี้ครับ BMAX i12 Power เนี่ยมีโปรโมชั่นราคาเซลล์นะครับเหลือเพียงแค่ 5,129 บาทนะครับแล้วก็รับฟรีเคสพร้อมกับหูฟังไปเลยนะครับ ช่วงวันที่ 5-17 Mid Month นะครับบอกเลยว่ามีคูปองแล้วก็โค้ดส่วนลดเนี่ยลดเพิ่มได้อีก 10%โปรโมชั่นของแถมต่างๆนะครับผมสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หน้าเพจ BMAX Thailand นะครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้าตัว BMAX i12 Power Tablet ในงบประมาณ 5,000 บาท คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับแท็บเล็ตแบรนด์น้องใหม่ตัวนี้ชอบตรงไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ หรือว่าสงสัยอยากจะให้ผมเพิ่มตรงไหนก็สามารถรีวิวคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยผมอยากจะให้คุณผู้ชมนะครับเลื่อนลงไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนิดนึงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเพิ่งมาดูคลิปเราเป็นคลิปแรกฝากไปกดติดตามทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแอปแดงนะครับผม Youtube <laughs> Facebook นะครับ Instagram TikTok ชื่อเหมือนกันหมดเลย ZZT search เข้าไปเจอพวกเราอย่างแน่นอนนะครับคลิปวันนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ ผม Dream ZZT ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ทุกคนลาก่อน